โอเคโอเคเราโอเค
ไม่เป็นไรน้องสู้ได้อยู่แล้วเราเอาพลังเสียงของเราเสียงใสๆของเราสู้กับเวทีข้างๆ
ไม่แต่จริงๆขายหน้าตานะคะเรื่องเสียงนี้อย่างนั้นแหละ
คุณพระช่วย น้องก็ขายหน้าตาผมนี่ขายเสียงแต่ขายไม่ได้สักที
ผมขายทั้งตัวยังไม่มีใครซื้อ
รวย น้องนี่เขาขายทั้งหน้าตาและขายเสียง
อ่าอัลบั้มผลงานล่าสุดมีอะไรครับตอนนี้
จริงๆก็ที่เดินแบบอยู่ใช่ไหมคะมีเดินแบบแล้วก็มีไม่มีหนูล้อเล่นล้อเล่นนะคะไม่มีไม่มี
อะไรเดินแบบ
เดินแบบแปลกๆอะค่ะ
หุ่นยังกับไม้เสียบผีจะมาเดินแบบ
วัยรุ่นเขาอุ่นอย่างนี้
เอ้า นางแบบที่ไหนเขาอ้วนกันเขาต้องผอมๆพี่
เดินแบบหญิงหรือแบบชาย
พี่เห็นหนูเป็นอะไรเนี่ยหนูออกจะสวยขนาดนี้พี่จะให้หนูไปเดินแบบผู้ชายได้ยังไง
รู้เลยอัลบั้มซิงเกิลนี้ชื่ออัลบั้มอะไร
ชื่อว่า
ดอแบน
โอ้โห
กะมากะจับฉลากแล้วได้ทีวีเลยนะเนี่ย
เออ
ทำไม
บอแบน
จริงป่ะ
ใช่
อัลบั้มนี้แน่นอนเลย
อัลบั้มล่าสุดชื่ออัลบั้มอะไรครับ
เอ่อ Living Rose ค่ะแต่ว่าอัลบั้มกับตอนนี้ใกล้จะวางอัลบั้มใหม่แล้วค่ะน่าจะประมาณปลายเมษา
นะฮะ อัลบั้มใหม่ชื่ออัลบั้ม
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ก็บอกไปแล้วไงดอแบน
เออจอแบน
วางอยู่โน่น
วางอยู่โน่น
ใหม่ใหม่มากจนยังไม่รู้ไงว่าอัลบั้มอะไร
เออ ครับผม
ก็ต้องติดตามที่แฟนเพจของ Rose นะใครเล่น Facebook นะคะ facebook dot com slash rosefanclub นะเข้าไปดูกันได้
อ๋อ
เออ Rose คิดว่าเราควรจะร้องเพลงเลยไหมคะ
เอา ร้องเพลงเลยดีกว่าสู้กับเวทีข้างๆ
โอเคได้ค่ะ
ได้ได้ได้
ช่วยโรสร้องได้ไหมคะ
ได้ป่ะเออ
ต้องอย่างนี้
แฟนคลับมาเยอะขนาดนี้ต้องช่วยเราได้อยู่แล้วเราสู้กับเวทีข้างๆช่วยกันร้องช่วยกันร้องร้องร้องแล้วกัน
อ่า อ่า จริงจริง จริงจริงอ่ะบัตรบัตรห้าพันยังว่างอยู่นะคะ ทุกคน ดูไปที่บัตรห้าสิบกันหมดเลยมาข้างหน้าได้นะมาข้างหน้าได้นะ
มามาเลยครับมามาใกล้ๆมาใกล้ๆโอ้โหน่ารัก
ต้องอย่างนี้
เออเข้ามาครับเข้ามาเข้ามา
โอเคโอเคโอเคต้องอย่างนี้สิ เดี๋ยวได้ยินไม่ชัดไงเออ
เอ๊ะทำไมแฟนคลับมีแต่ผู้หญิง
เพราะว่าจริงๆผู้ชายเขาขี้อายไงเขาจะแอบอยู่ประมาณบัตรยี่สิบบาทข้างหลังนู้นนะคะเออจริงมีมีมีเหมือนกัน
นะครับ เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่มีบ้างเหรอ
บ้าเขาไม่มาโจ่งแจ้งกันแบบนี้หรอก
เออ เอาเหรอ
อ๋อผู้ชายเขาต้องแอบแอบ
พอแล้วเดี๋ยวลึกมากกว่านี้ อ่ะ
มาฟังน้องโรสร้องเพลงดีกว่า
โอเคค่ะ
น้องโรสน้องโรส
ครับผม เข้ามาใกล้เลยครับเข้ามาใกล้เลยนะฮะเข้ามาใกล้ได้นะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงชาติของโรสเลยนะคะใครที่ร้องได้ก็ช่วยร้องดังๆเพราะว่าโรสไม่ได้ยิน
ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเดินไปเดินมาเมื่อยล้ามาแวะพักที่ร้านกูแก้วหันของพวกเรา
เคยมีใครสักคน ได้บอกฉันมา เวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน
กาชาดทุกบาททุกตังค์นั้นไม่ไปไหนครับ
ถือมันอยู่อย่างนั้น
ไปไหนมา
และบีบมันไว้
ไปยืนฟังเสียงว่าเสียงจะเราจะดังไปไหม
บีบให้แรงจนสุดแรง
เพราะว่า เราจะซ้อมเสียงไว้นะครับ
ให้มือที่มือมันเริ่มสั่นใครคนนั้น
เนื่องจากว่าจะได้ไม่รบกวน ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
ยิ้มให้ฉัน
ให้ให้ให้เป็น
ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม
เป็นกลาง เมื่อวานแล้วนะ ครับ เมื่อวาน
เดี๋ยว
สักครู่นะครับ
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
รับ
เธอทำตัวเธอเอง
บอก
พร้อมกัน
ให้เธอคิดเอาเองชีวิต
แล้วรอท่าน ครับ
พร้อมกันพร้อม
ของเธอ
จะนำรางวัล
กัน
เป็นของใคร
มา และราคา
ร้องได้อยู่เฉย
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
ร้อยบาท
แต่เธอไม่รักมันมาใส่ใจ
สองร้อยบาทนี่ ขาย
ถูกเขาทำร้าย
นี้ ร้อยใบ หรือไม่ก็ต้องซื้อ
หัวใจเธอแบบนั้น
โอ้โห
ถึงร้อย ถึงเวลาเราออกเลยนะครับ
กุหลาบสีชมพู
เรากำหนดว่าชั่วโมงนึงเนี่ย
ไหนคะกล้องไหนกล้อง
เราออกวันไหน
ไหนก็
มาทำ
ถ่ายรูปกันแล้ว
อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งเออ
เราจะ แล้วท่านไม่ต้องดูว่าท่านจะไม่ได้
หนึ่งสองสามอ่า
ท่านได้หรือไม่รู้ ไม่ได้ซื้อบัตร แล้วก็เขียนชื่อ เขียนชื่อที่อยู่
เขียนเบอร์ใส่ไปหรือยังครับในดอกไม้
เบอร์โทรศัพท์การติดต่อพอเราจับว่าเป็นชื่อนั้นปุ๊บ
แฟนคลับเขามีเฟซบุ๊กกันหมดแล้ว
เราจะรีบโทรไปบอกท่าน
เฟซบุ๊กกันหมด
ให้มารับรางวัลเพื่อเราจะได้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานว่า เราได้มอบกันจริงๆนะครับ และไม่ต้อง
โอ้ยน่าอิจฉา
ที่กับห้าสิบหกเขตของเรา นำของมาช่วยกัน เราได้มาฟื้นฟูเราก็
ทำตัวแบบนั้น ถามว่าปวดใจใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
เสร็จว่า
เธอทำ
ได้แล้วได้แล้ว
ให้เธอคิดตัวเองว่าชีวิตของเธอ
เข้าไปแล้วเออเข้าไปเลย
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ เธอไม่รักมันมาใส่ใจ เขาทำร้ายหัวใจเธอแบบนั้น
อ่ะใครร้องได้บ้างท่อนนี้ อ่ะร้องดังๆร้องดังขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะ โอเค ไหนฟังสิ
ไม่มีอะไร
จะต้องเขียนให้ให้ดูไม่
ร้องได้ ทำแต่เธอทำตัวของเธอ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
สุดยอด
ซึ้งครับซึ้งครับ
พอแล้วพอแล้ว
เธอไม่รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายหัวใจเธอแบบนั้นเอง ถูกเขาทำร้า
มีคนขออนุญาตลดลงตอนนี้เราก็ค่อนข้างย้ายมาไกลที่ต้นๆเลย
เพราะใจเธอ รับ ไว้ เอ ง สุดยอดไปเลยอ่ะ
ครับขณะนี้
เฮ้ย
เจ๋งมากเลยอ่ะพี่
สุดยอดเลย
หนูไม่เคยร้องเพลงแล้วมีคนแบบ
ช่วย
check it out เอย่างเงี้ยอยู่ในเพลงมาก่อนเลยอ่ะ
เพราะนั้นเราห้าม เราให้เกียรติกันเรา
โอ้ยเห็นเวทีนู้นก็พูดอย่างนี้แหละ
จริงเหรอ
เออ
ไม่มี
ไม่มีไม่เคยมีเลยนี่ได้โห
ไม่มี
อะไรเบอร์โทร
เนี่ยไม่เคยได้มาก่อนเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
บัตรไปจับฉลากไงสอยดาวไปสาวดอยตรงนี้ไง
เลิก
เดี๋ยวไปจับฉลากกับน้องโรสเพียงบัตรไปละสามสิบบาทน้องโรสช่วยโปรโมทหน่อย
สามสิบบาทสามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะก็เป็นการช่วยเหลือ
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
โน่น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 
อ๋อซื้อตรงโน้นซื้อตรงโน้นซื้อตรงโน้นอ่าสามสิบบาทนะคะมี
สามสิบบาทเท่านั้นเดี๋ยวไปจับ
แม่บ้านหน้าตาดีหลายๆคนยืนอยู่ตรงนั้นนะคะอ่าถ้าสามสิบบาทเท่านั้นแล้วก็รางวัลใหญ่
อ่า
ขณะนี้ขอเชิญนะครับ
ออกทุกวันด้วยนะ
ครับผม
เมื่อวานมีอะไรฟีโน่ใช่ไหม
เรา อีกสักครู่เราจะออกรางวัล
เมื่อวานนี้จักรยานยนต์ฟีโน่
โอ้โหใครได้ไป
รางวัลนาทีทอง
จะไม่รู้หรอกผมอยู่ไม่ทันแต่ทีวีเนี่ยแบกกลับบ้านไปแล้วสี่สิบสองนิ้ว
อ้าว อ๋อยังยังอยู่นี่อ๋อ
เมื่อคืนแต่คืนนี้ยังอยู่
เมื่อคืน วันนี้รางวัลใหญ่ทีวีจอแบนสี่สิบสองนิ้ว
อ่าฮะ สี่สองนิ้วก็คือรางวัลรางวัลทั้งหมดต้องหมดคืนนี้
เน้นด้วยเน้นด้วยรางวัลใหญ่จอแบน
ใช่ จอแบบพอละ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 
ไม่ต้องไปเน้น
ก็นอกจากรางวัลใหญ่มีรางวัลเล็กอีกหลายรางวัลเลยพัดลมเอ่อไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
หม้อหุงข้าว
นะคะ โอ้ยเยอะแยะมากเลยแค่สามสิบบาทเท่านั้นเองคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะคะ
และทุกงานมีรางวัลหมดมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกรางวัล
ใช่รางวัลติดไม้เป็นอะไรคะ
ติดไม้ หมายความว่าไปทำบางเคยติดไม้ติดมือ
อ๋อ โอเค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  ก็ได
ร้องกี่เพลงเนี่ย
้
ฮะ
ร้องกี่เพลง
ขอร้องอีกเพลงได้เปล่า
เต็มที่เลยเต็มที่